ล่างได้
อ่ะพี่ไปเดินครับ
คุณคุณยารอคุณยารอ
มาเร็วมาเร็ว
แม่
เออถ่ายรูปเข้าถ่ายรูปกันยืน
แม่ฝั่งโน้น
เออ
โอ้บริการที่หน่อยอย่างดีเลยนะเนี่ยดูแล take care อย่างดีมหาเศรษฐีใหม่ของเราเนี่ย
โอ้เยี่ยม ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ
เศรษฐีเมืองจันทร์
ขอบคุณค่ะ
แม่แม่ได้กินทุเรียนแบบ
เศรษ เศรษฐีใหม่เดี๋ยวแม่จะไปกินทุเรียนทุกปีเลย
ยาวๆแล้ว อ่ามอง โอเคนะครับ ภาพสวยมาก
ยินดีกับเศรษฐีใหม่นะคะมานั่งเก้าอี้แบบเบอร์หนึ่งเลยนะเนี่ย
ครับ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  ขอบขอบขอบคุณครับ
เออได้
เออเศรษฐีใหม่
อ่ะตรงนี้มุมนี้มุมนี้สวยอ่ะแม่ถ่ายคู่กัน
อ่ะมามามาเร็วมาถ่ายกันมา
นี่นะครับ
มามาถ่ายกันทุกคนนั่นแหละ
ครับมา
เออ ปกติเราไม่ได้มี moment นี้นะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ดีมากเลยเยี่ยมเลย
คุณยารอเออทางนี้ก็ได้
แม่ระวังตก
Action โอเคครับมา
ไป
ก็คือวันนี้เราก็พา
ไปเราเดินขึ้นบ้านไปเลยวันนี้
พามาเยี่ยมชมเนาะ
พาขึ้นบ้าน
สวนหัดของเรานะครับ
อันนี้จะเป็นห้องที่ว่าเวลาเรามาพักตรงนี้นะคะ
นี่ห้องขึ้น
ครับ
แล้วก็เราสามารถมาออกกำลังกายได้ที่นี่ของเราหมดเลยนะคะ
ครับ
บ้านที่นี่ถ้าพี่ ซื้อกระเป๋าแอปไปแล้วปุ๊บที่นี่เป็นของพี่ทั้งหมดเลยพี่สามารถพาใครมาดูแลเที่ยวได้หมดเลย
ครับ ครับ ครับ
นะเพราะบอสสร้างให้กับพวกเรา
ครับ
ทุกคนที่เป็นหุ้นส่วนที่นี่เนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะพี่สามารถพามา วี ไอ พี ทั้งหมดเลยนะคะนั่งได้หมดทุกที่เลย
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ห้องอันนี้เป็นห้องนอนที่สำหรับคนที่มีตำแหน่ง
ครับ
คืออย่างโค้ชวิเชียรเนี่ยตำแหน่งที่สูง
ครับ
อ่า
ที่สุด
อ๋อ
เอ่อตอนนี้มีคนขึ้นมาแล้วสูงกว่าอีก
ครับ
นะคะ ก็คือผู้ที่มีรายได้เดือนละ
เดี๋ยวน่าจะเป็น ต่อไปก็จะเป็นพี่แหม่ม
แสนมาสามปีแล้วไม่เคยขาด
อ่า ใช่
อืม
นะคะ แล้วก็เป็น ที โอ Family ที โอ Family ก็คือลูกแสนแม่แสน
ครับ
พ่อพ่อแสน คือครอบครัวของหนูมันจะมีสามคนลูกชายก็ได้เดือนละแสน
อืม
หนูก็ได้เดือนละแสนตั้งแต่หนูอยู่อเมริกา หนูเพิ่งบินมาที่นี่หนึ่งปี
ครับ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคือเขาสามเขาเป็นตำแหน่งที่สูงสูงอยู่ในนี้ตอนแรกเนาะ แล้วก็สามารถนอนได้ตรงนี้
ครับ
แต่ว่าบ้านเราอยู่ที่นี่เราก็เลยไม่มานอน นะคะ ก็สำหรับ วี ไอ พี เนาะ
ครับครับ
อ่ะ
อันนี้ก็ พี่แหม่มสามารถเชิญเพื่อนๆนะนักธุรกิจมานั่ง
เพื่อนๆมาได้เลยค่ะ มานั่งคุยกันได้เลย
พูดคุยงานกัน
ครับ
ตามสบาย แล้วก็เดี๋ยวพาขึ้นข้างบน
อ่ามันเดินขึ้นนี้ปะล่ะไปดูห้องท่านประธานก่อน
ไม่เดิน นะ
ไปดูห้องประธาน
ไม่เป็นไรเอา
เดินขึ้น
ไม่เป็นไรเราห้องของท่านประธาน
เรา
เนี่ย
เดี๋ยวตามมาตามไป
ห้องทำงานเดินไปเลยเดินมา
ไหนๆก็มาแล้วไม่เคยขึ้นไป
ห้องห้อง ห้องที่ประธานไลฟ์สดใช่ไหม
จะเดี๋ยวก็ขึ้นไปกราบพระ
ที่ทำงานไป
ขึ้นไป
เออ
ครับครับ
ขึ้นดูก็ได้ไป มาจะได้รู้ว่าอ่ะให้ให้หมดเลยว่าบ้านตัวเองหลังพันล้านเนี่ยมันสวยขนาดไหน
บรรยากาศ
ครับ
อ่าอนาคตเป็นอนาคตก็คือเราสามารถไปสร้างที่จันทร์ได้
ครับครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออเป็นของเราเนาะ อ่ะ
อันนี้ก็คือ มาที่นี่เนาะอันนี้ก็ชั้น
ชั้นลอย
ชั้นสามชั้นสามเนาะ
ชั้นลอย
นี่คือบรรยากาศของชั้นสาม
ครับ
นี่คือห้องทำงานของบอส
ตรงนี้จะเป็นห้องท่านประธานค่ะท่านประธาน
อ่ะห้องทำงาน
ท่านประธานไลฟ์สดอ่าเวลามีประชุมมีอะไรอย่างเงี้ย
เปิดประตู
ครับครับ
ท่านประธานก็จะอยู่ตรงนี้ไลฟ์สดแต่
อ๋อ
เนี่ยคือใบประกาศของท่านทั้งหมดเลยนะคะ
ครับครับ
เราก็สามารถมา ดูได้ทุกอย่างก็มาดูบอสเขาเปิดให้เราเข้าไปได้เลย
ครับ ครับ
นะคะ
สมัยนั้นก็จะเป็นห้องทำงานเนาะก็นี่มีเครื่องราช เครื่องราชเกียรติยศที่ท่านประธานเคย
ใช่
รับเครื่องราชมาแล้วก็ได้เข้าเฝ้าเนาะ
ครับ
อ่าในตอนที่ท่านเลยจบ
เข้าเฝ้าพระเจ้า แล้วก็เป็น ได้พระเทพด้วยเนาะที่ท่านประธานได้เคยเข้าเฝ้า
อ๋อ
ถวายเงินบางส่วนที่ถวายให้กับสมเด็จพระเทพ นี่คือห้องทำงานเรา
ครับ
อ่ะไปข้างบนไปไหว้พระ
ไป เราขึ้นไปไหว้พระข้างบน
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอ่ะไป
แล้วบอสของเราก็เป็น อะไรนะ ต่อต้านพวกที่แชร์ลูกโซ่ด้วยนะ
ครับดีเลยครับ
บอสของเราเป็นอ่าเป็นกรรมการเนาะ
ครับ
ต่อต้านเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่เอาสมาคม
สมาคม
อืม
เพราะฉะนั้นบอสของเราที่ทำตรงนี้ให้คือให้กับคนลากยาก
ครับ
คนที่ไปเจ็บที่อื่นมา
ครับ
แล้วก็มาเอาที่นี่ที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น
ครับ
เออ ถ้าเป็นถ้ามันเป็น เครือข่ายธุรกิจธรรมดาหนูไม่มาที่นี่หนูบอกได้เลยเพราะหนูอยู่อเมริกาหนูก็ดีอยู่แล้วแต่มาที่นี่เพราะว่าเรารู้ว่าเราช่วยใครได้
ครับครับครับ
เอาเครื่องมือมาช่วยเนาะเอาเครื่องมือมาช่วย
เรามาช่วยคนค่ะเราไม่ได้มาเอาเนาะ
ครับ
อ่ะ
สักหน่อยก็ยังดี
ได้หน่อยนึงก็ยังดีนะอ่าตอนนี้ท่านประธานกำลังปรับปรุงข้างบนอยู่เนาะ
อ๋อครับครับเยี่ยมเลย
เออข้างบน
บรรยากาศข้างบน
ตรงนี้ก็ทำขึ้นไปอีกหน่อยนึง
นี่ ข้างบนนี่
อ๋อข้างบนเอาไว้ขึ้น
ให้คนขึ้นไปชมถ่ายรูปได้
พระบรมสารีริกธาตุใช่ไหม
อ๋อ
ทั้งสอง
ข้างบนนี่พระบรมสารีริกธาตุ
ครับ
สองโดมเลยป่ะ
อ่าสองโดมเลย
อ๋อ
โดมนี้ด้วย
สองโดม
อ่า
อ๋อ
สองโดมนี่ด้วย
สารีริกธาตุ
อ่า
อันนี้ห้องพระ
อ่ะเดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อนเนาะ
ไปเดี๋ยวไปห้องพระ
ครับครับ
ว่าพี่มาถึงแล้วที่นี่
ครับครับครับ
พี่ขออะไรได้หมด
ครับ
ขอเลย
ขอเลย
ได้ได้
อ่าเชิญ
ขอได้เลยนะคะตรงนี้จะเป็นองค์พระที่ทุกคนมา อ่าขอพ่อปู่เนาะเพราะที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เอ๊ะความศักดิ์สิทธิ์นี่ข้างบนเป็นพระบรมสารีริกธาตุแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเนาะตั้งแต่รุ่น รุ่นสู่รุ่น ก็ ขอพรนะครับ นี่ก็พาพี่แหม่มครับพี่ วิเชียรไปนะครับที่วันนี้ก็ได้พา พี่ แหม่ม นะครับ แล้วก็ทีมงาน จากจันทบุรี มีทั้งพี่หน่อยทั้งพี่แหม่มแล้วก็พี่บิว มาที่นี่ ก็ด้วย บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คฤหาสน์หลังนี้ ขอให้เปิดทรัพย์สมบัติ เปิดความคิด เปิดแนวคิด นะครับว่าที่นี่เป็นทรัพย์สมบัติเก่าของ ทีมงานจังหวัดจันทบุรีทั้งคณะ ขอ ให้ ได้รับทรัพย์สมบัตินั้นกลับคืนมาเพื่อ ให้มีสมบัติจักรพรรดิต่างในห้องให้ท่านใช้สร้างบารมี เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญช่วยเหลือทุกคนทั้งประเทศและคนทั้งโลก ด้วยเครื่องมือนี้ สาธุ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ อะระหังสัมมาสัมพุทธัง สามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สาธุ สาธุ
ที่นี่ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เป็นตัวแทนเนาะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อสำเร็จ
ครับ
พระธาตุนาดูนหลวงพ่อสดทั้ง พระเถระ
ครับ
ก็ ก็มารวมอยู่ที่นี่
ขอบคุณครับ
อ่า แม่ อืมแม่ ที่นี่นะพี่น้อง ศักดิ์สิทธิ์มากๆเออเพราะว่าพี่จัมโบ้อะที่เขาเป็นเจ้าของร้านอ่า เจ้าของร้านถ่ายรูป
ครับ
เมื่อสมัยก่อนใช่ถ่ายรูปได้แต่สมัยนี้ถ่ายไม่ได้
ครับ
แล้วเครื่องจักรของเขาเขาลงทุนเป็นสิบสิบล้าน
ครับ
เจ๊งแล้วเขามาที่นี่เขามาแบบไม่มีอะไรเลยนะไม่เหลืออะไรเลยคือเป็นหนี้เป็นสิบสิบล้านเพราะทุกอย่างมันต้องลงทุนด้วยยังผ่อนแบงก์อยู่
ครับ
แล้วเขามาเขาเป็นหนี้แบงก์อยู่ประมาณสามล้านที่เหลืออยู่นะ
ครับ
มาแบบไม่มีอะไรเลยเรามาอยู่กับบอสเนี่ยมาขอพ่อปู่ขอเสร็จตอนนี้เขาเป็นคนที่มีรายได้เยอะที่สุดอยู่ห้าปีเองนะ
ครับ
ปีนี้เอ้ยสี่ปีเขามีห้าสิบล้านจากที่นี่
ครับโอ้
อืมเดี๋ยวหนูอยากให้พี่เจอเขาเดี๋ยวเขากำลังไปพูดอยู่ข้างบน
ครับครับ
มีห้าสิบล้านจากคนมาแล้วไม่มีอะไรเลย คนที่มาที่นี่นะพี่บางคนมานะหมดกับธุรกิจเครือข่าย
ครับ
ไม่มีข้าวกินบอสต้องหุงข้าวให้กินทุกวัน
ครับ
มาร้องห่มร้องไห้แต่มาที่นี่รวยทุกคน
ครับ
หนูก็เป็นคนหนึ่งที่มาที่นี่อยู่กับพ่อปู่ ที่นี่มีพ่อปู่ตรงนั้นมันจะเป็นบ่อบาดาล
ครับ
แปะที่แปลงนี้ใครก็ซื้ออยู่ไม่ได้ แต่บอสมาซื้อเพราะบอสเนี่ยเป็นคนเป็นเขาเรียกว่าเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ
ครับ
อ่าบอสก็เลยมาซื้อ แล้วพ่อปู่รู้เลยว่าบอสจะทำอะไร
ครับ
ถ้าเป็นธุรกิจที่ เขาเรียกว่า เอาของผู้อื่นน่ะบอสไม่ทำ
อืม
แต่บอสเนี่ยเป็นผู้ให้ให้ทุกคนมาเอาเองเลย
ครับ
แล้วพ่อปู่เขาก็เลยให้ ให้แล้วก็เลยสร้างศาลให้พ่อปู่ เดี๋ยวหนูอยากให้พี่อยู่พรุ่งนี้คือเดี๋ยวบอสจะพูดเรื่องนี้ บอสเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาจะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ เรื่องงมงายนี่เขาจะไม่เชื่อ อ่า แต่เขามาเชื่อเพราะว่าพ่อปู่ขึ้นบ้านเลยนะ เออ จากไม่เชื่อพ่อปู่ขึ้นบ้านแล้วแม่ยายเขาเป็นอัมพฤกษ์นอนเตียง นอนเตียงคนดูแลอยู่
เนี่ยบรรยากาศมันตรงนี้เนาะเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้
กับ เดินได้อ่ะ คุณยายลุกขึ้นมาเดินลำได้อ่ะ เนี่ย เออ มันไม่มหัศจรรย์ได้ยังไง
ถ้ามองจากตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ
นี่ไง
พญานาคเนาะหัวเป็นหาง
ตรงนี้จะเป็นสาเอ่อเขาเรียกว่าที่ประชุมของพวกเราอยู่ตรงนี้วันนี้เขามีประชุม แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นโรงแรมทั้งหมดเลย โรงแรมมันมีประมาณสิบสิบสองห้องสิบสี่ห้องสำหรับคนที่มาจากต่างประเทศหรือคนที่มาจากต่างจังหวัด
สิบสี่
เพราะแอปของเราเนี่ยมันจะแอปทั่วโลก เอ่อคนต่างประเทศก็จะมานะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมาที่นี่บอสเขาเลยสร้างโรงแรมให้กับว่าคนที่มาไกลสามารถมานอนพักได้ อ่า นั่นแหละค่ะ เนี่ย
ก็โครงการก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เราจะต้องซื้อเนาะ
อ่า
ตรงนี้ก็รอพื้นที่ที่เราจะซื้อ
เดี๋ยวบอสเขาก็รอซื้ออันนี้อยู่
เราจะขยายต่อ
อืม เผื่อจะขยายให้มันใหญ่ขึ้น เพราะว่าสมาชิกเยอะขึ้น อ่ะเพราะฉะนั้นขุมทรัพย์เราคืออยู่ตรงนี้นะคะ พี่เห็นไหมปราสาท เนี่ย ทำไมเขาถึงทำเหมือนปราสาท เพราะปราสาทก็คือขุมทรัพย์เนี่ยอยู่ตรงนี้ เนี่ยท่านประธานเขาก็สร้างไว้ให้พวกเราหมดเลย
ไปกินนม
ถ้าพี่อยู่พรุ่งนี้พี่จะฟังบอสโห พี่จะแบบ นี่แหละ
โอเคนะครับวันนี้ก็มาเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้มาภาพหนึ่งเนาะ
ไม่รู้นะหนูเก็บ ถ่ายถ่ายถ่ายมา
ตรงนี้
ถ่ายมา อ่ะหนูอยู่ตรงกลาง
แล้วเปลี่ยนสลับกันได้เดี๋ยวผมไปถ่ายมา
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก มีเมียวิเชียรอยู่แล้ว
อ่าตรงนี้ นี่แล้วก็พระบรมสารีริกธาตุนี่เราเอาไว้เราระลึกถึงบุญเนาะ
มา
นึกถึงบุญ โอเค ครับ
ไปกินข้าวกัน กินข้าวกัน
ไม่รู้ขึ้นได้ยังข้างบน
ยัง ปืนมีไฟอยู่